ตรงขนาดนี้ไม่ถามเรื่องงานกันเหรอ ไม่ถามเรื่อง โอ้พี่ใจเย็น ไม่จริงทั้งว่า
เวลาน้อยเวลาน้อย
อ๋อเวลาน้อยโอเค
อ่า
จริงไหมครับ
น้องใหม่ยังไง
ค่ะตัวของใหม่เองนะคะที่มาร่วมงานกับ True ก็คือเป็น Presenter True Smart Choice ค่ะคือใหม่รับทราบมาเท่านี้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีการติดต่อเหมือนที่เป็นข่าวออกไปค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดช่อง7สีอยู่ค่ะ
พี่อ้ำมีมาพูดคุยไหมคะวันนี้เจอกัน
ไม่นะคะ
พวกคนจะเข้าใจผิดไหมครับเพราะวันนี้เรามาร่วมอีเวนต์ด้วยกัน
ใช่
อ๋อเพราะว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ทั้งทุกคนเลยไงคะก็เลยต้องมาเจอกันวันนี้ถ้าไม่เจอวันนี้ไม่ได้ตังค์นะคะ
คือหลายคนเอา
คืออันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตไปเลยอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัวใหม่เองไม่รับหน้าที่ไม่รู้ว่าวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ True Smart Choice ค่ะ
แต่อย่างอื่นยังไม่มีการติดต่ออะไร
เหมือนตัวพี่อ้ำเองก็สนใจเรา
ยังไม่มีค่ะ
เหมือนตัวพี่อ้ำเองก็สนใจเหมือนกันเพราะว่าความสามารถในการแสดง
เออ เออ
ขอบคุณมากมากค่ะใหม่เองก็แมงวันอ๋อ ก็ พี่ตากล้องไม่ต้องขำเลยขำทุกคนเลย
เออค่ะ
ค่ะก็ใหม่เองก็ คือนักแสดงที่มีความสามารถนะคะไม่ว่าทุกท่านนะคะที่เคยร่วมงานหรือไม่เคยร่วมงานใหม่ก็อยากร่วมงานหมดนะคะเพราะว่ามันถือเป็นประสบการณ์ของตัวใหม่เองด้วยค่ะ
มันยิ่งช่วงหลังมันมีข่าวแบบว่าเรื่องการย้ายช่องมากขึ้นนะคะใหม่เหมือนกระแสมันยิ่ง
ใช่ค่ะใหม่จะมีมาโดยตลอดอยู่แล้วเนาะ
อืม
ค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะยังมีสัญญาอยู่ค่ะ
โอกาสจะเป็นไปได้ไหมครับสิ้นปีถ้าเกิดเราแบบว่า
ไม่ต่อแล้วสัญญาแล้ว
เออ
อันนี้ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของทางผู้จัดการเลยค่ะทางผู้ใหญ่ที่คุยงานให้ใหม่อะค่ะตัวใหม่เองก็รู้แค่ว่าวันนี้จะต้องมาทำงานอะไรค่ะ
ส่วนตัวเราไม่มีคุยหรืออะไร
ฟรีแลนซ์เหรอฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
อ่า
โอ้ย โปรโมทเบาๆ
เดี๋ยวก่อน
อิสระอิสระเอออิสระ
โอกาสที่จะเป็นอิสระน้องใหม่มีไหมคะ
เรื่องของอนาคตไม่ทราบเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
คือตอนนี้คือคุณโยงไปแล้วว่าใหม่ดาวิกาไม่ต่อสัญญาแน่ๆอาจจะไปที่ใดที่หนึ่งหรือจะเป็น
ไม่ต่อแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะต่อ
ฟรีแลนซ์
เออ
ไม่ต่อแน่
ก็มัน คือใหม่ก็มีสัญญาอยู่นะคะก็ยัง เรายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเลยค่ะแต่ว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
เออเขาบอกว่าอาจจะมีแบบพลิกล็อกอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ตอนนี้ยังอย่างที่บอกค่ะที่ร่วมงานกับ True นี่คือเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ True ค่ะ
ถ้าเกิดครูชวนเล่นละครด้วยล่ะครับ
อ๋อก็ยังมีสัญญาอยู่อะค่ะ
เหลือเยอะไหมคะไม่
ก็ยังเหลืออยู่ค่ะแต่ว่าไม่ทราบว่าเยอะไหมแต่หนูว่าไม่น่าจะเยอะมากค่ะ
อย่างผลงานกับ
ปีนี้หมดใช่ไหมครับสิ้นปีนี้หมด
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ้นปีหรือเปล่า
อย่างผลงานกับทางช่อง7ตอน
ทำให้หลายคนเข้าใจเราผิดนะเพราะว่าเรามารับเล่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ข่าวก็ออกไปเหมือนแบบว่าได้อ่านเหมือนกันค่ะก็ตกใจเหมือนกัน ก็คิดว่าวันนี้เขาได้เจอพี่ๆเยอะแน่ ค่ะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะแล้วก็เราก็มาบอกว่าแค่วันนี้เนี่ยมาเปิดพรีเซนเตอร์ของ True ค่ะ
ไม่คะแล้วกับทางช่อง7ยังมีละครอะไรอยู่ไหมคะ
น่าจะมีส่งเข้ามาทางผู้จัดการนะคะแต่ว่าใหม่เองยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ใช่ค่ะ
แนวโน้มที่จะแบบว่าตอบรับที่จะแบบเล่นละครด้วย
ตอนนั้นเป็นทางผู้ใหญ่คุยอะค่ะปกติใหม่เองไม่ได้คุยไม่ได้ดีลงานอยู่แล้วค่ะ
เหมือนอย่างทางพี่ชมพู่ก็เหมือนแบบว่าใกล้จะวางมือคนก็เลยยิ่งเล็งว่าแบบเราจะมาแบบรับไม้ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมให้พี่ชมวาง เพราะพี่ชมต้องอยู่เป็น number one ของเราต่อไป
ว่างานหลักๆพี่ชุมจะส่งไม้ต่อให้เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะงานล้มมีอะไรคุณพี่ชุมจะเปลี่ยนตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
จะส่งไม้ต่อให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเลยค่ะพี่ชมเขา เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ perfect แล้วค่ะเป็น number one อยู่แล้วค่ะให้หนูเป็นแบบใหม่ ดาวิกาแบบ เดินค่อยค่อยๆเดินประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
ตอนนี้ได้คุยกันบ้างไหมครับ
เรื่องอื่นเรื่องไร้สาระมากกว่าค่ะ
ไม่ได้ปรึกษาเรื่องแบบเรื่องงานเรื่อง
ไม่มีเลยค่ะไม่มีใช่แต่เดี๋ยวพี่ก็จะแบบพี่เขาก็จะน่ารักชวนคุยอะไรอย่างเงี้ย
เราจะเกรงขึ้นไหมใหม่เพราะว่าหลายคนมองว่าพี่ชุมเนี่ยส่งไม้ต่อให้เราแน่นอน
ยังไม่ได้ไม้อะไรเลยตอนนี้ <laughs> ไม่น่าจะใช่ค่ะ
แบบ ฉันไม่ได้เธอแหละ
ไม่ขอเป็นตัวของตัวเองแล้วเดินไปดีกว่าค่ะถ้าเดินไปแล้วมันสำเร็จก็ดีแต่เดินไปแล้วล้มเราจะได้ไม่ต้องโทษใครมันก็เป็นตัวของเราเองดีกว่าค่ะ
นอกจากจะวางมือด้วยก็มีเหมือนว่าเราไปปรึกษาพี่ชมเรื่องการวางด้วยเมื่อกี้
ไม่นะคะไม่ปรึกษาใครเลยค่ะ ค่ะไม่มีการปรึกษาใครทั้งนั้นค่ะ
แต่ก็มีคิด
คนเล็งว่าเป็นผู้จัดการคนเดียวกันด้วย
สนิทกัน คือเราเองเรายังไม่หมดสัญญาค่ะดังนั้นเราไม่มีการเอาเรื่องนี้ไปคุยกันเป็นเล่นๆมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเรื่องของ อาชีพการงานของเราอะค่ะดังนั้นยังมีสัญญาอยู่เราไม่เอาไปพูดเล่นๆนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่ย้ายค่ายตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะตอนนี้ยังเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดช่องเจ็ดสีอยู่ค่ะ
พี่ก้าวมากระซิบนิดเดียว
กระซิบอะไรอย่ามากระซิบเลยค่ะตรงนี้อย่ามากระซิบเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รับงานต่อจากพี่ชมด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ